แผ่นดินทองของไทยคือน่าน แต่โบราณชื่อนันทบุรี
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดน่าน ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ ผู้ว่ามาแล้ว
ผู้ว่ามาแล้ว
พบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน นายเสนีจิตตเกษม พร้อมทั้งฟังนโยบายสำคัญความก้าวหน้าการทำงานราชการทุกภาคส่วนได้ทุกวันอังคารของสัปดาห์ เวลา 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาทางสวทน่าน 94.75 เมกะเฮิรตซ์เว็บไซต์
94.75 เมกะเฮิรตซ์
www.nanradio.net ทางเคเบิลทีวีท้องถิ่น พื้นที่อำเภอปัว อำเภอเวียงสา และอำเภอนาน้อย
และสถานีวิทยุในจังหวัดน่าน อาทิ ธนัญชัยเรดิโอ ข้าวบอยเรดิโอ วิทยุคนเมืองน่าน คนฮักนาเหลือง ทุ่งสีทองเรดิโอ คนรักเสียงสา สหกรณ์การเกษตรเวียงสาจำกัด วิทยุเพื่อความมั่นคงนาน้อย ชุมชนคนนาหมื่น วิทยุเพื่อความมั่นคงขุนปัว อาแฮมเรดิโอ ชุมชนทุ่งช้าง วิทยุชุมชนคนเมืองสวด อาเรดิโอ วิทยุกองทุนหมู่บ้าน และเสียงตามสายเทศบาลเมืองน่าน
เราชาวน่านรักชาติศาสน์กษัตริย์ จังหวัดน่านเกียรติประวัติเกริกไกร จังหวัดน่านพลเมืองดี
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ พบกับผมเสนี ติตเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ได้ทุกวันอังคารตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึง 7 นาฬิกา ในรายการผู้ว่ามาแล้วนะครับ เติมสุขในยามเช้าด้วยข้อมูลข่าวสารของจังหวัดน่านทางสวท จังหวัดน่านระบบ FM 94.75 เมกะเฮิรตซ์ ท่านที่มีอินเทอร์เน็ตสามารถรับฟังได้ในรายการ และรับฟังรายการที่ออกอากาศไปแล้ว ได้ที่เว็บไซต์ของสวทเช่นเดียวกันนะครับ www.nanradio.net นะครับ ขอบคุณพี่น้องวิทยุชุมชน หอกระจายข่าวทุกตำบลหมู่บ้าน ที่ได้เชื่อมโยงสัญญาณรายการถ่ายทอดเสียง ไปทั่วทั้งจังหวัดนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 30 พฤศจิกายนเป็นวันสุดท้ายของเดือนนี้นะครับ เรากำลังจะก้าวเข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีพ.ศ. 2553 ในเดือนธันวาคมนี้ เดือนธันวาคมเป็นเดือนมหามงคลของพวกเราประสบนิกรชาวไทย คือเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับซึ่งจังหวัดน่านก็จะมีกิจกรรมที่เป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะครับ ท่านผู้ฟังครับวันนี้ในอดีตเป็นเรื่องของต่างประเทศทั้งสองเรื่องนะครับเรื่องแรกเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นเมื่อ 11 ปีก่อน พ.ศ. 2542 วันนี้ มีการชุมนุมประท้วงของกลุ่มต่อต้านโลกาภิวัตน์เกิดขึ้นที่เมืองซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งขณะนั้นกำลังมีพิธีการเปิดประชุมองค์การค้าของโลก ผู้ประท้วงมาจากทั่วทุกมุมโลกถึง 50,000 กว่าคน ส่วนใหญ่ในขณะนั้นก็มีความเห็นว่าจะคัดค้านการขยายตัวของระบบโลกาภิวัตน์ที่เรียกกันว่าการ รวมตัวเป็นโลกเดียวกัน และก็มีเป้าหมาย ในการที่ทำการค้าทำธุรกิจไปทางโลก ไม่คำนึงถึงเป้าหมายทางสังคมความเป็นธรรมวัฒนธรรมชุมชน ซึ่งมีทั้งความหลากหลายทางวัฒนธรรม ประเทศใหญ่เอาเปรียบประเทศเล็ก มีการค้าที่ไม่เป็นธรรม ถือว่ามนุษย์นั้นเป็นเครื่องมือมนุษย์นั้นเป็นทุน ไม่ได้เป็นมนุษย์อีกต่อไป เป็นการทำลายวัฒนธรรมความดั้งเดิม นำเอาทรัพยากรธรรมชาติมาใช้กันอย่างฟุ่มเฟือย ก็มีการต่อต้านกระแสวัตถุนิยมในเรื่องของโลกาภิวัตน์ ซึ่งเอาเงินเป็นตัวตั้ง ขาดแคลนความรักความเอื้ออาทรความสมานฉันท์มีแต่ความเห็นแก่ตัว ในยุคนั้นก็มีการต่อต้านกันนะครับจนกระทั่ง มาถึงในยุคที่ ก่อให้เกิดการตื่นตัวของโลก ที่ขณะนี้ก็ยังมีกระแสการต่อต้านในเรื่องของความเจริญของโลกอยู่นะครับ กับเรื่องของโลกาภิวัตน์เป็นเรื่องของการ ที่โลกของเรา เริ่มจะประสบปัญหากันบ้างแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ การเห็นแก่ตัวของมนุษย์ทั้งหลายนะครับซึ่งขาดแคลนในเรื่องของวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง เพราะฉะนั้นก็เป็นบทเรียนอันหนึ่งนะครับซึ่งขณะนี้ ท่านผู้ฟังที่ได้ติดตามเรื่องของความเจริญเรื่องของ การค้าการลงทุนที่ มีการเอาเปรียบทางการค้า มีการนำเอาทรัพยากรมาใช้ มีการทำลายป่าไม้ก็เห็นจากระบบนี้แหละครับที่เริ่มคลืบคลานเข้ามา ในทั่วทุกมุมเมืองของโลก ไม่เว้นแม้กระทั่งจังหวัดน่านของเราซึ่ง เดี๋ยวสักครู่นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของ กระแสต่างๆซึ่งเกิดขึ้นในขณะนี้และก็เป็นเรื่องที่มีประโยชน์สำหรับพี่น้อง ในการที่จะมีวิธีการปฏิบัติตัวอย่างไรในเรื่องของ ยุคสมัยใหม่ในเรื่องของโลกาภิวัตน์นะครับ เช่นในเรื่องของ2ทศวรรษสู่คนน่านจัดการตนเองของ มูลนิธิฮักเมืองน่าน หรือการที่เราจะมีการตั้งวิทยาลัยชุมชนน่านของเรา นะครับเดี๋ยวจะมีในช่วงต่อไปนะครับท่านผู้ฟังส่วนเรื่องที่2ที่เกิดขึ้นในอดีตเมื่อ136ปีก่อน วันนี้30พฤศจิกายนเป็นวันเกิดของวินสตันเชอร์ชิล ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของอังกฤษในยุคที่มีการ ก่อให้เกิดสงครามโลกครั้งที่2เขาได้นำประเทศอังกฤษนั้นผ่านพ้นจากยุคสงครามโลก นะครับครั้งที่2โดยเข้าร่วมกลุ่มกับฝ่ายสัมพันธมิตรซึ่งมีสหรัฐอเมริกาโซเวียต ต่อต้านกับกลุ่มอักษะในยุคที่มีเยอรมันญี่ปุ่นอิตาลี วินสตันเชอร์ชิลนั้นเป็นรัฐบุรุษของประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่งเขาก็สามารถจะฟันฝ่า นำพาประเทศอังกฤษเป็นประเทศมหาอำนาจในยุคต่อมาได้ สัญลักษณ์ประจำตัวของวินสตันเชอร์ชิลก็คือ ส่วนใหญ่ก็ใช้กันนะครับก็คือสัญลักษณ์ชู2นิ้วหรือรูปตัว V ซึ่งแปลว่าชัยชนะนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ รัฐบุรุษของประเทศอังกฤษซึ่งต่อมาเขาก็ได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมในปีพ.ศ. 2496 อีกด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นแบบอย่างของผู้นำประเทศที่มีความรู้ความสามารถ และก็ทำให้ประเทศอังกฤษนั้นเป็นประเทศมหาอำนาจจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ท่านผู้ฟังครับเรื่องของขณะนี้ก็ประสบภัยหนาวกันอยู่บ้าง นะครับอากาศก็เริ่มเย็นลงทุกขณะ บางพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่สูงก็มีอุณหภูมิอยู่ประมาณสัก 6-7 องศา ส่วนพื้นที่ ราบเมื่อคืนนี้ผมได้ตรวจสอบอุณหภูมินะครับช่วงกลางคืน ตอนประมาณหัวค่ำ นะครับก็ที่บริเวณตัวอำเภอเมืองก็อยู่ประมาณ 16.6 องศา ที่ท่าวังผา 18.1 นะครับแล้วก็ทุ่งช้าง 16.8 องศานะครับแต่เช้าวันนี้ก็มีหมอก หนาในบางพื้นที่นะครับก็คาดว่าอุณหภูมิก็จะต่ำลง ประมาณ 1-2 องศาลงไปทุกวันนะครับ เพราะในช่วงนี้ก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของการนำเอาผ้าห่มเครื่องนุ่งห่มกันหนาวนะครับไปแจกจ่ายกับพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ต่างๆนะครับที่ผ่านมาก็ยังมีบริษัทไทยเบฟ นะครับเขาก็นำมามอบให้ ทางจังหวัดนะครับ 15,000 ผืน นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับในช่วงเวลา 10 นาฬิกา ก็จะมีการมอบเครื่องนุ่งห่มกันหนาวโดยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ได้ทรงมีพระกรุณาโปรดเกล้าให้ผู้แทนพระองค์ ร้อยเอกไพบูลย์สุขเจตนีรองผู้อำนวยการกองงานพระวรชายา เดินทางมามอบถุงพระราชทานเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับราษฎรที่ประสบภัยหนาวในวันนี้ ในเขตพื้นที่อำเภอบ้านหลวงนะครับ ที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านหลวงซึ่งผมก็จะเดินทางไปร่วม กระทำพิธีดังกล่าวด้วยนะครับ ผมเคยเตือนท่านผู้ฟังหลายครั้งนะครับให้ช่วยกันระมัดระวังในเรื่องของภัยหนาว นะครับ แล้วก็ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของไฟ ไม่ว่าจะเป็นไฟป่า ไฟฟ้านะครับก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ครับ มีไฟไหม้บ้านเรือนราษฎรที่อำเภอทุ่งช้าง ชาวบ้านที่ถูกไฟไหม้เป็น ชาวเขาเผ่าเหาะซึ่งเป็นหนึ่งใน5ชนเผ่าในพื้นที่ตำบลปอนอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านนะครับ เรื่องก็เกิดขึ้นขณะที่ครอบครัวนี้ก็ไปทำไร่กันที่บนภูเขา นะครับแล้วก็นำข้าวมาไว้เก็บไว้ที่บ้านปรากฏว่าไฟไหม้หมดทั้งบ้านนะครับขณะนี้องค์การบริหารส่วนตำบลปอนก็ให้การช่วยเหลือเป็นการชั่วคราวนะครับและครอบครัวนี้ก็มีสมาชิกถึง9คนประกอบอาชีพเกษตรกรรม เลี้ยงครอบครัวเพราะฉะนั้นเหตุที่เกิดขึ้น ไหม้ทั้งบ้านในทั้งผลผลิตก็คงไม่เหลืออะไร แต่ขณะนี้เหล่ากาชาดก็จะออกไปดำเนินการช่วยเหลืออยู่นะครับ ท่านผู้ฟังครับเรื่องของการมอบผ้าห่มกันหนาวนี้ขณะนี้นี่นะครับก็มีหลายหน่วยออกไปแจกจ่ายกันนะครับ แล้วก็ในวันนี้ที่บ้านหลวงก็จะมีการมอบถุงยังชีพอีก 1,000 ถุง แล้วก็มอบให้กับสมาชิกสายลักษณ์ของบ้านหนองเต่าหมู่ที่3ตำบลม่วงตึ๊ด อำเภอภูเพียงซึ่งจะต้องไปรับมอบที่นั่นอีก200ถุงนะครับอันนี้เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภัยหนาวนะครับ ไปจากเรื่องภัยหนาวก็ไปเรื่องของ ที่ผ่านมาก็จะมีเรื่องที่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็มีพระท่าน พลากรสุวรรณรัตน์นะครับองคมนตรี ท่านได้เดินทางพร้อมคณะ มาตรวจเยี่ยมโครงการพระราชดำริ ในทุกพื้นที่ของจังหวัดน่านนะครับ นอกจากนั้นแล้วท่านก็จะได้นำเอาผ้าห่ม กันหนาวนะครับไปมอบให้กับพี่น้องในโครงการพระราชดำริด้วยนะครับโดยเฉพาะยิ่งในช่วงวัน พฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้ร่วมคณะ เดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์จากท่าอากาศยานจังหวัดน่าน ไปที่โครงการพัฒนาบ้านกอกบ้านจูนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ มอบเครื่องกันหนาวพระราชทานแด่พี่น้องประชาชนบ้านกอกบ้านจูน จากนั้นก็ไปที่บ้านสจุกสเกี้ยง ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ แล้วก็ไปที่สถานีพัฒนาเกษตรที่สูง ที่สถานีพัฒนาภูพยัคฆ์นะครับที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติเช่นเดียวกัน และวันศุกร์ที่ 26 พฤศจิกายนนะครับที่ผ่านมา ก็ร่วมเดินทางพร้อมกับคณะองคมนตรีไปมอบเครื่องกันหนาวและตรวจเยี่ยมโครงการที่บ้านศพคุณบ้านดอยติ้วอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะครับ การที่ตรวจเยี่ยมโครงการพระราชดำริในครั้งนี้ก็ได้รับฟัง การบรรยายสรุป ในพื้นที่ โดยเฉพาะยิ่งที่จุกสเกี้ยงนี่ก็มีการ ทำนาขั้นบันได เช่นเดียวกับบ้านกอกบ้านจูน ที่บ้านกอกบ้านจูนเนี่ยผมเคยไปร่วมเกี่ยวข้าว ในโครงการ ปิดทองหลังพระนะครับแล้วก็ไปในเรื่องของโครงการพระราชดำริซึ่งขณะนี้เรามีการดำเนินการโครงการทำนาขั้นบันได ซึ่งก็มีการ ทดลองกันนะครับปรากฏว่า นาขั้นบันไดนี้ใช้ได้ผลสามารถที่จะ จำกัดพื้นที่ทำนา ให้เหลือเท่าที่จำเป็นแล้วก็เพิ่มผลผลิตในที่เดิม มากกว่าที่จะไปบุกรุกทำลายป่าแล้วก็เพิ่มพื้นที่ในการปลูกซึ่งจะมีผลต่อการตัดไม้ทำลายป่าไปด้วยเพราะฉะนั้นโครงการพระราชดำริ ก็ดีโครงการปิดทองหลังพระที่ดำเนินการอยู่ซึ่งเกิดจากการตรวจเยี่ยมเมื่อที่ผ่านมานี่ ก็นับว่า ได้ประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ ส่วนที่ภูแวภูพยัคฆ์ซึ่งเคยเป็นฐานที่มั่นของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย เคยมีกองกำลังกองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทย ในยุคสมัยนู้นนะครับเขาเรียกว่าสำนัก708ที่นี่ก็เป็นฐานที่มั่นเดิม จากการขัดแย้งของผู้คนในยุคนั้นจนกระทั่งมีการสู้รบกันและเหตุการณ์ก็ยุติลงนะครับบริเวณภูแวภูพยัคฆ์นี่ขณะนี้เนี่ยได้มีการพัฒนาไปมาก แล้วก็มีน้ำดื่มของภูพยัคฆ์ซึ่งเป็นเครื่อง น้ำดื่มที่ บริสุทธิ์นะครับแล้วก็รสชาติดี นะครับมีการนำมาจำหน่ายในพื้นที่ในเมืองกันบ้างนะครับที่นั่นจะมีโรงงานผลิตน้ำดื่มของภูพยัคฆ์ปัจจุบันนี้เราก็มีการจัดทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องซึ่ง ได้ประโยชน์จากการที่ได้ไปตรวจเยี่ยมโครงการกับท่านพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีนะครับแต่มีข้อสังเกตนิดหนึ่งครับท่านผู้ฟัง นั่งบนฮอเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ปรากฏว่ามองลงมาพื้นที่ของจังหวัดน่านเนี่ยนะครับ เรื่องการทำลายป่านี่ค่อนข้างมาก แล้วก็มีการแผ้วถางพื้นที่เพิ่ม มีการเผาป่าเป็นบางจุดนะครับอันนี้ก็ฝากเรียนท่านผู้ฟัง ซึ่งอยู่ตามพื้นที่ต่างๆช่วยกันระมัดระวังเป็นหูเป็นตาให้เจ้าหน้าที่ เรื่องการตัดไม้ทำลายป่าก็เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมเขาเรียกกันว่าเป็นฆาตกรรมทีเดียวนะครับสำหรับการตัดไม้ กลับมาพื้นที่ในเมืองบ้างครับในช่วงวันพุธ ที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมาผมได้เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษามูลนิธิคุณพึ่ม ในทุนกระหม่อมหญิงอุมรัตน์ราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ที่โรงเรียนน่านปัญญานุกูลอำเภอภูเพียง เขามีการมอบทุนการศึกษาสำหรับเด็กออทิสติกและเด็กพิการซึ่งได้รับการพัฒนาสมรรถภาพ และได้รับการศึกษาตรงตามความต้องการพิเศษเฉพาะบุคคลนะครับก็ได้มอบทุนให้ถึง105ทุนทุนละ 5,000 บาทเป็นเงิน 525,000 บาท